สวัสดีครับผมอาจารย์อดัม Bradshaw นะครับ และวันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวที่ Mega Harborland Central Westgate นะครับ เป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ It's the biggest indoor playground in the world อ่าอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ศูนย์การค้า Central Plaza Westgate ชั้น สี่ ค่ะ
อ่าเอาอย่างนี้นะครับ เราเข้าไปดูนะครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ Let's go see how big it is. Austin, look how big it is.
Well, I want to go in there.
I do too. Let's go. Let's go. Alright, let's take your temperature. เดี๋ยวเรามาตรวจวัดไข้ก่อนนะครับ แล้วก็ล้างมือนะครับด้วยเจลล้างมือนะครับ โอเค Let's wash your hands. Wash your hands. เจลล้างมือนะครับฝรั่งจะเรียกว่า hand sanitizer. Hand sanitizer. แล้วถ้าเป็นการวัดไข้อย่างนี้ก็คือ to take your temperature. Austin, let's take your temperature. หรือจะใช้คำว่าตรวจคือ check your temperature ก็ได้ครับ Check or take your temperature. You gotta scan it. Scan it. ต้องสแกนข้อมือครับ Hey Austin, do you know what the theme is here?
It's Monster Festival.
It's Monsters Festival. ที่นี่มาในธีม Monsters Festival ที่เขาตั้งใจออกแบบแบบนี้นะครับ ที่มีสีสันสดใสนะครับ ให้เราถ่ายรูปได้สวยงามที่สุดนะครับ ไปดูกันนะครับ Let's take a look at all the beautiful colors. Oh, let's go, Austin. พ่อเชื่อในตัวลูกนะ I believe in you, Max. I believe in you, Max. สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ Woohoo! He made it. He made it. Oh! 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 นี่ครับมันดูชันพอสมควรครับ แต่คิดว่าเราทำได้นะ Can we do it? Can we do it? <laughs> Okay. It looks a little steep, but I think we can handle it. Let's do it. Ah. นี่นะครับมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ก็คือ this long slide. Look at it. It's huge. มี curve ด้วยครับ Here we go. Here we go. Oh. ตะกี้บอกว่าสไลเดอร์ตัวนั้นน่ะมันชันครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือ Harbor Hug Free Fall Slide เหมือนโดดร่มเลยทีเดียวนะครับ ไปกัน ต้องยอมรับนะครับว่ากลัว <laughs> It was a little scary, but no problem for me, okay? Let's do it again. No, no, I'm good, I'm good, I'm good.
ได้ข่าวมาว่านี่คือที่แรกในประเทศไทยที่มีโค้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ Check this out. This is one hundred eighty degrees up ahead. Let's see this. Oh. นี่พาแม็กซ์เวลมาที่โซนเด็กเล็กนะครับ ที่เรียกว่า Harbor Toddler Littleville ไปดูนะครับ มี Monsterville theme ที่บอกมาตั้งแต่ต้นนะครับ โอ้โห Maxwell, look, it's us. โอ้พ่อลูกพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนไหมเหมือนไหม Do we look like them? โอ้โอเค ชีแชะแชะแชะ <laughs> Let's take a picture. Let's go see what's inside. ไปดูกันว่ามีอะไรข้างในครับ Hey, excuse me, sir. What are you selling?
I'm selling ice cream.
Oh, can I get a scoop of chocolate ice cream, please? One scoop, please.
Okay. Um, maybe you should have a long ice cream.
Oh, can I have four scoops? Wow, how much is that? เท่าไหร่ครับ
Two dollars.
Two dollars สองดอลนะฮะ เหมือนจะแพงนะผมว่า โอเค two dollars.
No, wait.
Oh, and I get strawberry. Strawberries on top. Okay, here you go. Here's two dollars. นี่ครับเราจะเห็นจุดล้างมืออยู่ทุกที่เลยนะครับ เพื่อรักษาความสะอาดครับ Let's wash our hands. Let me dry off my hands first. เดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อนครับ Alright, ready to go. นี่นะครับมาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Harbor Inflatable ดูนะครับ มีเครื่องเล่นเป่าลมยักษ์นำเข้าจากยุโรปเป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับ This is the first place in Thailand that has these inflatables. Look at them. They're huge. ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มครับ ไปดูกันครับ <laughs> มาถึงโซนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Jumps Trampoline Park มาดูกันนะครับ มีทั้งของเด็กโตแล้วก็เด็กเล็กนะครับสำหรับผมนะครับ I'm a pretty big kid เป็นเด็กโตนะฮะ ต้องเล่นโซนนี้ <laughs> นี่นะครับ ข้างใน Trampoline Park จะมีเกมที่เรียกว่า Valo Jump นะครับ มาดูกันนะฮะ มันเป็นยังไงครับ ดูออสตินเล่นครับ Here we go, here we go.
นี่นะครับ เล่นเสร็จแล้วสามารถส่งคลิป เอ็ม พี โฟร์ ไปให้ตัวเองได้เลยนะครับ นี่ เขียนชื่อเลยนะครับ Adam โอเค ส่งไปทางอีเมลได้นะครับ You can send it to yourself via email. Via ก็คือโดยทางนะครับ ส่งไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คะแนนเท่านั้นนะครับ คลิปด้วยครับ จะได้เอาไปโพสต์ในโซเชียลอีกทีนะครับ Yeah. <laughs> How was it, Austin?
It was so much fun.
สนุกกันทั้งครอบครัวนะครับที่ Mega Harborland Central Westgate.
อยู่ที่ศูนย์การค้า Central Plaza Westgate ชั้น สี่ นะคะ เราต้องหาโอกาสกลับมากันอีกแล้วแหละ
We can't wait to come back. สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย.